สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ เป็นเหรียญหนุมานออกศึกนะครับ จะสร้างไม่เยอะนะครับ จะสร้างอยู่ประมาณ สี่พัน เหรียญนะฮะนี่เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดนะครับ เหรียญก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กำลังได้รับความนิยมเป็นหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีนะครับ อยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ยินดี ยินดีรับเช่านะครับ สามารถทักหาได้ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ